เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One piece, one, one piece.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นการหลบหนีของเนเฟลตาลีวีวีกันนะครับหลังจากที่ตัวของเธอและทีมอาณาจักรอาราบัสตาเนี่ยเดินทางไปร่วมงานประชุมโลกครั้งล่าสุดที่ผ่านมาทุกสิ่งอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องช่วงท้ายนี่แน่นอนกับการกลับมามีบทบาทของเจ้าหญิงวีวีนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเริ่มจากการที่ราชาคอบล่านะครับได้เข้าร่วมประชุมตามปกติแล้วก็ร่วมมือกันกับราชาลิคุโดแห่งเดรสโรซานะครับในการผลักดันนโยบายการล้มล้างระบอบเจ็ดเทพโจรสลัด เพราะทั้งสองอาณาจักรใหญ่นี้ต่างก็เคยได้รับผลกระทบแบบเต็มๆจากเจ็ดเทพโจรสลัดเหล่านั้นโดยที่มติก็ผ่านฉลุยอย่างที่เห็นนะครับและเจ็ดเทพโจรสลัดก็ถูกยุบในเวลาต่อมาแต่ระหว่างการประชุมนะครับถ้าราชาคอบล่านั่งคุยกันดีๆยืนคุยกันดีๆแล้วก็เดินคุยกันดีๆอยู่ในห้องประชุมไม่ไปเล่นกิจกรรมเสี่ยงตายท้ามฤตยูที่ไหนเหตุการณ์มันก็จะจบลงแบบสงบสุขเกินไปแบบนั้นความเข้มข้นและความพีคเนี่ยจะไม่เกิดนะครับ ราชาคอบล่าจึงเสียสละตนเองนึกคึกซิ่งวีลแชร์ไปขอเข้าพบห้าผู้เฒ่าเพื่อคุยธุระส่วนตัวนะครับโดยคอบล่าเนี่ยก็ได้โชว์ skill ความรู้ความสามารถว่าตัวของเขานั้นรู้มากเอ้ยรู้เรื่องคือรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการก่อตั้งรัฐบาลโลกเมื่อแปดร้อยปีก่อนเป็นอย่างดีนะครับจนสามารถนั่งรายงานหน้าชั้นเรียนได้โดยไม่ต้องไปก้มดูสคริปต์บน PowerPoint เลย โดยมีห้าผู้เฒ่านั้นฟังอยู่และคอยให้คะแนนนะครับซึ่งรายละเอียดที่ราชาคอบล่าเล่านั้นก็ละเอียดมากละเอียดพอที่คนอ่านจะรับรู้ได้เลยนะครับว่าแกไม่รอดแน่คนรู้มาก ทั้งเรื่องของการปักดาบสาบานรอบบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าการหายสาบสูญของราชินีเนเฟอร์ตาลีลิลลี่ในอดีตและเรื่องที่ถามห้าผู้เฒ่าว่าดีคืออะไรเหรอครับเป็นคำถามที่เด็ดจริงๆเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าดีเนี่ยคือศัตรูโดยตรงของพระเจ้าพระเจ้าที่ว่านี่ก็คือไอ้พวกที่มันยืนหน้าสลอนกันอยู่นี่แหละ ซึ่งราชาคอบล่าก็ได้โชว์อีกนะครับว่ามีจดหมายสั้นๆที่ราชินีลิลลี่เขียนเมื่อแปดร้อยปีก่อน และก็ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเล่ารายละเอียดนะครับจนเซนเนโรนาอิมนะครับทนไม่ไหว ต้องรีบวิ่งสี่คูณร้อยเมตรจากห้องลับดอกไม้ชวนชมดมผีเสื้อนะครับวิ่งมาสู่บันไดจอห์นวิกสี่หน้าบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าแล้วก็ขึ้นมานั่งบัลลังก์โชว์กันเลยแสดงความเป็นคนจริงว่าเออในเมื่อราชาคอบล่าเอาความลับมาโชว์กันเยอะขนาดนี้เขาก็ขอโชว์บ้าง เริ่มจากโชว์ตัวก่อนเลยนะครับแต่ว่าคอบล่าเห็นแต่คนอ่านไม่เห็นเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนเดิม แล้วก็เล่ารายละเอียดให้คอบล่าฟังนะครับโดยบอกให้คนดูรู้ด้วยว่าดีคือกลุ่มคนที่เป็นศัตรูกับพวกของเขาในอดีตนะครับส่วนดีที่โผล่ออกมาทั่วโลกในช่วงหลังๆนี้คนนู้นก็มีดีคนนี้ก็มีดีอันนี้เนี่ยก็แค่มีดีอยู่ในชื่อเฉยๆไม่ได้รู้ถึงความหมายของดีที่อยู่ในชื่อนั้นๆเลย โดยท่านอิมก็เสริมว่าไอ้หลายๆความลับที่แพร่งพรายออกไปเนี่ยทั้งหมดมันมาจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่ราชินีลิลลี่นะครับทำไว้เมื่อแปดร้อยปีก่อน ความลับของร้อยปีแห่งความว่างเปล่าและเนื้อหาความจริงในหน้าประวัติศาสตร์ก็เลยถูกบันทึกลงโพนิกลิฟและก็กระจายไปทั่วโลกนั่นเอง แถมคอบล่าเองก็คงจะรู้แล้วล่ะสิว่าราชินีลิลลี่นั้นเป็นตระกูลดีเหมือนกันแต่ทำอ้อมแอมไว้สิท่านั่นท่านอิมก็รู้ทัน ไหนๆก็โชว์รู้มากขนาดนี้แล้วก็จัดมาให้หนักๆกว่านี้อีกสิคอบล่า ซึ่งห้าผู้เฒ่าก็ตัดสินโทษของราชาคอบล่าเอาไว้แล้วนะครับว่าแกดันมาเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นแกต้องไม่รอดเท่านั้นวินาทีที่เจ้าเห็นร่างของท่านอิมชะตากรรมของเจ้าก็ถูกกำหนดไว้แล้วในขณะที่ราชาคอบล่าได้แต่สงสัยในใจนะครับว่ากูก็นั่งอยู่บนวีลแชร์ดีๆไม่ได้ขับไปไหนเลยมึงวิ่งมาโชว์ตัวให้กูดูเอง และราชาคอบล่าก็ถูกสำเร็จโทษนะครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับราชาคอบล่าก็ได้ฝากฝังข้อความเอาไว้กับซาโบนะครับเพราะว่าตอนนั้นซาโบเนี่ยเข้ามาช่วยพอดีแต่ว่าก็ต้องรับมือกับศัตรูที่ล้อมรอบขนาดนั้นนะก็ยากอยู่นะครับเรียกได้ว่าซาโบนะครับลอบเข้ามามีส่วนในเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ห้องบัลลังก์แห่งความว่างเปล่ากันแบบตูมตามแล้วก็มีการส่งต่อเนื้อเรื่องให้ดำเนินต่อไปนะครับซึ่งราชาคอบล่าก็บอกว่าเขามองเห็นแล้วว่าอาราบัสตาควรจะก้าวต่อไปทางไหนแต่คนอ่านยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเพราะเขายังไม่บอกเรา บอกให้เรารู้แค่ว่าเขาฝากบอกซาโบว่าให้ไปบอกลูฟี่ว่าพวกเราเนเฟตาลีเองเนี่ยก็เป็นดีเช่นกัน จงปกป้องและชูธงแห่งรุ่งอรุณให้แก่โลกใบนี้ฝากด้วยนะซาโบคุงและราชาคอบล่าก็สิ้นชีพแบบนอนลงข่าวหน้าหนึ่งนะครับในขณะที่วีวี่นั้นถูกอารักขานะครับวงเล็บควบคุมตัวโดย ซี พี ซีโร่ จากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดจากพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับก่อเรื่องเสียมารยาทใส่เจ้าหญิงชิราโฮชิจนสุดท้ายเนี่ยโดนพวกหัวหน้าหน่วยของกองทัพโจรสลัดหมวกฟางลุมยำเอาก็สมน้ำหน้ามันนะครับไอเซนชาลูลอสนี่หลายรอบแล้วโดย ซี พี ซี โร่ นะครับจะจับตัวเจ้าหญิงวีวีไว้ให้เป็นสัตว์เลี้ยงของเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ปล่อยข่าวออกไปว่าเจ้าหญิงหายสาบสูญ เรียกว่าเลวจริงๆซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่วาโปลูนะครับหรือราชาวาโปซึ่งผมจะขอ mix กันไปเลยเพื่อเป็นการให้เกียรติทั้งสองชื่อ ราชาวาโปลูแห่งอาณาจักรแบล็กดรัมนะครับก็วิ่งโซยแหลกแหกกำแพงทะลุมาพอดี เพราะตัวของเขาดันไปแอบเห็นเหตุการณ์สุดสยองในห้องบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าเข้าก็คือเหตุการณ์ที่ราชาคอบล่าถูกฆ่านั่นแหละ ก็เลยรู้ตัวเองเลยว่าเห็นความลับหนักขนาดนี้ยังไงเขาต้องโดนตามล่าและเขาก็ไม่รอดแน่ๆเขาเลยวิ่งหนีแบบสุดชีวิตนะครับทะลุมาพอดีจังหวะนั้นวีวีจึงได้เกาะวาโปออกมาด้วยนะครับและวาโปลูเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะหนีไปสุดขอบโลกให้ไม่มีใครตามมาได้เลยเพราะว่ายังไงตัวเองก็โดนแน่ๆโดนแน่ๆในขณะที่วีวีเนี่ยก็บอกว่าดีเลยพาฉันไปด้วย พวกเขาก็เลยหนีไปนะครับแล้วก็ไปแอบอยู่ในเรือของอาณาจักรเอกิสอาณาจักรของราชาทีที่สี่นะครับ เอ เค เอ สี่ ที โดยทีอันนี้เนี่ยก็คือทีชานั่นแหละครับตรงตัวเลยเพราะว่า ชานั้นเป็นอะไรที่โดดเด่นในวัฒนธรรมของชาวอังกฤษนะครับแบบที่เราเคยได้ยินว่าจิบชาสไตล์ผู้ดีอังกฤษอะไรแบบนี้และชื่อของอาณาจักรเอกิสเนี่ยก็มีต้นแบบมาจากการเอาคำภาษาญี่ปุ่นคำว่า เอ นะครับตัวคันจิที่หมายถึงประเทศอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเอโกที่หมายถึงภาษาอังกฤษนะครับเอกะเงินตราของอังกฤษหรือเอโคคุสหราชอาณาจักรนะครับก็เป็นคันจิตัว A ตัวนี้นะครับก็เอาคำว่า A ตัวนี้นะครับมารวมกับคำว่าอิกิริสึที่หมายถึงประเทศอังกฤษนะครับก็เลยเป็นอาณาจักรเอกิสหรือเอกิสนั่นเองนะครับซึ่งตัวของราชาทีที่สี่นั่นเองก็อังกฤษเต็มตัวเลยนะครับทั้งหมวกลายยูเนียนแจ็คหรือหนวดทรงหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับนั่นก็สื่อถึงอังกฤษทั้งสิ้นหรือเรียกง่ายๆว่าถ้าเป็นในโลกจริงเราก็คือเจ้าหญิงวีวีนะครับกำลังจะหนีไปอังกฤษนั่นเองนะครับแต่ว่ายังไปไม่ถึงอังกฤษนะ เพราะว่าในระหว่างนั้นนะครับราชาวาโปเนี่ยก็ได้ติดต่อกับสุดยอดนกนักข่าวมอร์แกนส์เพื่อขอความช่วยเหลือมอร์แกนจึงเอาสำนักงานใหญ่ที่เป็นบอลลูนเหาะไปใกล้ๆเรือของอาณาจักรเอกิสนะครับเพื่ออ้างว่าจะมาทำข่าวแล้วก็ให้วาโปกับเจ้าหญิงวีวีนะครับแอบขึ้นมาที่สำนักงานข่าวแบบเนียนๆได้เลยคือลอบเข้ามาไม่ให้มีคนเห็นโดยที่มอร์แกนเนี่ยก็ยินดีช่วยเต็มที่นะครับพร้อมกับได้ข่าวเด็ดเรื่องพระราชาคอบล่าด้วย ในขณะที่ตอนนั้นนะครับวาโปเนี่ยก็ยังไม่กล้าบอกความจริงเรื่องราชาคอบล่านี้ให้วีวีรู้นะครับเพราะว่าน่าจะหนักเกินไปสำหรับในสถานการณ์แบบนั้นซึ่ง ความเลวร้ายก็ยังไม่หมดไม่สิ้นนะครับเพราะว่ามีการปิดท้ายด้วยคำสั่งจากท่านอิมที่ส่งตรงไปยังห้าผู้เฒ่านะครับก็คือ เอาตัววีวีมาให้ได้ ส่วนห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็รับบัญชาเรียบร้อย ซึ่งในตอนล่าสุดนะครับในมังงะตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบ เนี่ยก็ยังเห็นว่าตอนนี้วาโปกับวีวีเนี่ยก็ยังอยู่กับนกนักข่าวมอร์แกนนะครับโดยจะต้องปิดบังไม่ให้รัฐบาลโลกรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ คืออย่างน้อยพวกเขาก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่าโดนบอสใหญ่ตามล่าแล้วส่วนอาณาจักรเอกิสนะครับหลังจากนั้นก็เกิดการจลาจลขึ้นแล้วก็มีข่าวแจ้งไปยังศูนย์ใหญ่กองทัพเรือ พร้อมกับอาณาจักรทัวจีนเอ้ยอาณาจักรทาจีนเนี่ยก็เกิดการจลาจลเช่นกันนะครับในตอนนั้นมีบอกนะครับเรียกได้ว่าหลายๆอาณาจักรภายใต้รัฐบาลโลกนั้นเกิดความวุ่นวายนะครับหรือแม้แต่ในแมรี่จัวเองเนี่ยพวกเผ่ามังกรฟ้าก็กำลังวุ่นวายกันเลยเพราะฝีมือของกองทัพคณะปฏิวัติที่เปิดศึกได้ร้ายกาจพอตัวเลยทีเดียวนะครับเล่นทำลายคลังเสบียงซึ่งหลังจากจบงานประชุมโลกเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมาย และบางเหตุการณ์ก็เกิดจุดพลิกผันที่เรียกได้ว่าเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นอาณาจักรอาราบัสตาเป็นต้นนะครับที่เจอมรสุมหนักมากจริงๆ ทั้งการเสียชีวิตของราชาคอบล่านะครับแล้วก็การหายตัวไปของเจ้าหญิงวีวีซึ่งก็ดูแล้วน่าสงสารพวกอีกาลัมนะครับพวกจาคาเนี่ยเขาก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีแต่เรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับอาณาจักรเขาเหลือเกิน ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้วีวีนะครับอาจจะต้องออกทะเลอีกครั้ง และคงจะต้องไปเจอกับลูฟี่แล้วล่ะงานนี้ moment การ reunion ของกลุ่มหมวกฟางกับสมาชิกคนที่ ห้าจุดห้า เดิมนะครับถ้าทุกคนกลับมารวมตัวกันครบเนี่ยก็อยากเห็นบรรยากาศตอนนั้นจริงๆ ซึ่งดูจากสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยจุดที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับวีวีเนี่ยนอกจากตอนอยู่กับมอร์แกนแล้วมันก็ต้องที่กลุ่มหมวกฟางแล้วล่ะเพราะว่ากลุ่มหมวกฟางเราเนี่ยกำลังเปิดศึกกับห้าผู้เฒ่าแห่งเผ่ามังกรฟ้าเลยทีเดียวไหนๆไอ้พวกนี้มันก็กำลังตามล่าเราแล้วก็ไปอยู่รวมกับกลุ่มคนที่กำลังเปิดศึกกับไอ้พวกนี้ซิจะได้เป็นการสวนหน้ามันไปเลย ส่วนตัววีวีเองเนี่ยถูกตัวอันตรายระดับสูงสุดของโลกหมายหัวไว้แบบนี้วีวีก็ควรจะต้องมีพวกพ้องที่แข็งแกร่งคอยปกป้องนะครับและที่จะปกป้องตาคุณจากแสงสีฟ้าเนี่ยก็ต้องแว่น Ophtus กับกรอบแว่นรุ่นใหม่สุดเท่มาคู่กันทั้งรุ่นทรงกลมอย่างแฟนทอมที่ตะล่อมแสงสีฟ้าออกไป หรือรุ่น Spitfire ในทรงเหลี่ยมวัสดุชั้นเยี่ยมทั้งคู่อย่าง Exalted Stainless Steel ใส่ชิวๆกับหูฟังน้ำหนักเบาจังสั่งทำแว่นสายตาก็ได้ชอบทรงไหนก็เลือกหยิบได้เลย หรือจะเสยทั้งคู่ก็ลองดูกันได้ และอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทได้อีกต่างหาก และในสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบมุมพูดคุยสั้นๆ เกี่ยวกับเส้นทางการหลบหนีของเนเฟตาลีดีวีวีนะครับที่ว่าน่าจะมีบทบาทสำคัญในภาคสุดท้ายก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้ แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับทั้งในระดับสูงสุดอย่าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับที่มีลายนามเหล่านี้นะครับขึ้นมาในหอเกียรติยศนะครับใน Hall of Fame ท้ายคลิป หรือในระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่แล้วก็ในระดับใจดีจังเลย ยี่สิบ บาทนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support กันในตลอดในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับก็ช่วงนี้ก็จะพยายามพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อที่จะได้แบบตูมเดียวรวดเดียวนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับมี One Piece Live Action นะครับมาน่าจะเป็นแบบรวดเดียว แปด ตอนแล้วก็กะว่าจะนั่งดูรวดเดียว แปด ตอนนะครับเพราะคิดว่าหลายๆคนน่าจะกดดันว่ารีวิวเลยรีวิวเดี๋ยวจะเตรียมตัวอย่างดีเลยครับแต่ว่าคลิปเนี่ยก็ยังพยายามลงให้ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์นะครับหรือคนที่คอมเมนต์พูดคุยกันก็ขอบคุณมากๆนะครับมีส่วนช่วยในการช่วยเหลือช่องเราทั้งสิ้นไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝันดีทุกคนครับผม